สวัสดีครับ ปีใหม่แล้วครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ นี่น้องยาย่าก็มาเต้นด้วยนะครับ วันนี้มีน้องยาย่ามาเต้นด้วยนะครับ น้องยาย่าก็มาเต้นด้วยนะครับ ก็แม่ควานนะครับ แม่ควานนะครับของน้องไอด้านะครับ แล้วก็ลักกี้ก็มาเต้นด้วยนะครับ วันนี้มาเป็นแดนเซอร์ด้วยนะครับ โยกเลยไปขั้นโยกหน่อยเร็ว ครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่านนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ปีเก่าก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ปีใหม่นะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่านเลย โอ้ คุณยายมาด้วยครับ คุณยายมาแล้วนะครับ คุณยายมาเลยนะครับ เอาเลยครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่านเลยนะครับ แม่แม่ FC และก็แม่แม่ควานทุกๆท่านนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ปีใหม่แล้วครับ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้พบเจอแต่สิ่งสวยงามนะครับผม ปีใหม่แล้วนะครับ โยกไปเลยนะครับ โยกไปเลยครับ ปีใหม่ครับ ปีใหม่ครับ แม่ควานทองเงินและแม่ควานลักกี้และแม่ควานน้องยาย่านะครับ คุณยายเนาะ ครับ แล้วก็น้องยาย่าด้วยครับ น้องยาย่าก็เต้นด้วยนะครับ น้องยาย่าก็เต้นด้วยนะครับ นี่ครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ
นี่ครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ
ให้แม่ๆทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อีกอย่างพ่อควานก็นานๆมาอยู่บ้านทีนะครับ 10 กว่าปีแล้วนะครับ ไม่ได้มาเล่นแบบนี้นะครับ วันนี้ ปีนี้ได้มาเล่นกับญาติๆพี่น้องก็มีความสุขนะครับ ก็ขอให้ปีใหม่นี้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ และพ่อควานแม่ควานด้วยนะครับผม
นะคะ วันนี้เราก็มาขอบคุณวันปีใหม่นะคะ
เต็มที่เลยนะครับ แม่ควานก็เต็มที่เลยนะครับ น้องยาย่าก็เต็มที่เหมือนกันนะครับ นู่นโยกใหญ่เลยนะครับ น้องยาย่านะครับ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะครับ ปีใหม่ครับ ปีเก่าผ่านพ้นไปก็ขอให้พ้นไปนะครับ ปีใหม่ก็ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะครับผม ทุกๆ ท่านนะครับ แม่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ และสะพานบุญทุกๆ ท่านนะครับ โยกไป โยกไป แม่ควาญโยกไป แก่ไปอีกปีหนึ่งแล้ว แม่ควาญแก่ไปอีกปีหนึ่งแล้ว โยกไป <laughs> อาจารย์ โยกไปเลยครับ โยกไปเลยครับ แม่ควาญไม่ยอมแพ้กันเลยครับ แม่ควาญไม่ยอมแพ้กันเลยครับ โยกอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ เต็มที่เลยนะครับ แม่ควาญนะครับ แม่ควาญทองเงิน และแม่ควาญลักกี้ และแม่ควาญยาย่าจินตหรานะครับ โยกเต็มที่เลยนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีคุณทั้งสี่ท่านนะครับผม
นี่ก็
เป็นทักทายมานะคะ
ทักทายกันได้เลยนะครับ ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ
สวัสดีน้องจูน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ปีใหม่แล้วก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะครับ แม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
เพลงอะไรส่งแม่ๆ
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีนะครับ คิดทำสิ่งไหนขอประสบแต่ความสำเร็จนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้เราก็มารวมญาตินะครับ รวมญาติพี่น้องนะครับ
อันนี้คือ อ่ะ คนละเพลงเลย เอาเลย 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 พ่อควาญ เอาเลย เอา เรามาสนุกให้แม่ๆ ดู เดี๋ยวจะให้น้อง
<laughs> แม่ควาญจะ ยาย่านะครับ แม่ควาญเต็มที่เลยครับวันนี้ครับ ปีใหม่
สุดท้ายค่ะ
สุดท้ายก็
สู้ชีวิต
ครับ <coughs> สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ